หวัดดีจ้า มาเด้อ มากินอันอ่อมหน่อไม้อันกระป๋องจ้าทั้งกระป๋องทั้งขวดโหล สามกษัตริย์วโลดมื้อนี้ เบิ่งยายณาอ่อมใส่กระดูกหมูสะดอกอยู่เมืองนอก อัน ผู้อันมาใหม่คือผู้มาเก่าก็ว่ากันไปเนาะเอาเห็นบ่สิพอเห็นอยู่ดอกเนาะ อันยายณาอยากให้เบิ่งสะดอกทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ละคนเฮ็ดบ่ค่อยเป็นนำวิดีโอก็ได้ เนี่ย เห็ดเห็ดอันซื้ออันขวดโหลเข้ามาเนาะมาออมอยู่อัน มันก็พอใส่ได้อยู่ค่ะ ส่วนหน่อไม้นี่เด้อค่ะหน่อไม้เนาะหน่อไม้หน่อไม้ไทยเฮานั่นล่ะ แกง เพิ่นแกงสำเร็จแล้ว แล้วก็มาผสม ผสมหน่อไม้ธรรมดาเฮาเจ้าข่อยนี่ใส่อีกยายณาแกงเทื่อหนึ่งหลายๆลูกจังได้กินเล่นตักกินเล่นยายเอาอันนี้อันผสมน้ำพร้อม อันนี้ก็ใส่เผ็ดอุบาทยังว่าลองไอ้นั่น ส่วนผักบัดนี้ผักโหระพากูอันกะเพราอีไอเอฟโหระพากับอันผักอีตูก็บ่ค่อยมีหลาย อุ่มเขามาในเฮือนแล้วมันบ่ค่อยงามล่ะจ้ะก็พอได้เอา ไฟสิไหม้หม้อเด้โอ้โอ้อันไฟไฟดาดแขนนะได้เท่านี้ละเก็บหน้าเก็บหลังยังว่าข้าวก็หุงไว้แล้วทาผัวมาอันอันกินข้าวเที่ยงนำสะดอกอันอ่อมหน่อไม้ใส่อันผักไอ้ผักอ้อยไอ้แงะฮึฮานี่บ่แม่นมาละบ่ฮัลโหลอะโซ <laughs> เสียงประตูเปิด แกงอันหน่อไม้อันหน่อไม้อันสามกษัตริย์ค่ะสามกระป๋องสามอย่างทั้งกระป๋องทั้งขวดโหลเนาะเฮ็ดกะไปเก็บเห็ดนำเขาบ่เป็นอยู่นี่มันบ่มีผู้ใดพาไปหาเก็บเห็ดอยากเก็บเห็ดบ่เคยได้ไปเก็บเห็ดจักเทื่อมาตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยห่วยสิงเห็ดแหล้วค่ะแม่นอยู่ในอันป่าคือเก่าอยู่ในอุดอันใหญ่อยู่ในป่าเนาะล่ะก็เลยนั่นสะดอกลองแกงแซ่บเติบเบิ่งทรงว่าหากอยากเผ็ดจักหน่อยยายณาเผ็ดพ่อเฒ่าก็สิเผ็ดคือกันล่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาสิเพิ่นลองซิมเบิ่งก่อนมันสิพอเดินนั่นได้บ่ Hallo mein Schatz. Ich glaube, ich mache ein Clip ein Video.
Vom machen Bambot, mein Schatz, aber ein bisschen scharf, denke ich.
Ja. Ja, bei der Hitze, bei der Kälte kann man das äh, vertragen.
Mit den Kräppchen.
Äh, Rippchen?
Kräppchen, ja. Das ist meine Kräppchen.
Ja, schön, lecker.
Komm mal probieren, bitte.
Moment.
Ja, ja. So. พ่อเฒ่าข่อยมักกินได้ของไทยเฮาของอีสานเฮาลืมซื้ออันซื้อผักหยังก็ไอ้นี่น่าไอ้ใบใบยะนางลืมไปเมืองอันใหญ่รอบบางหันลืมซื้อใบยะนางมาใส่หยังวะฮัลโหลจ้ะ <laughs> Habe ich Gemüse
Aha.
Hallo.
Ja, hallo. So.
เนี่ยกูเปลี่ยนใหม่
Ja. So, keine Ahnung.
Ja, kannst du Laus bisschen mag nicht. <laughs>
So, ja, okay. Dann erstmal nur Gemüse im Moment.
Weit weg vom Top, ne? Nicht schon an dem da, ne? Scharf, ne?
<clears throat> Tatsächlich scharf. <laughs>
Ja.
Ja, ordentlich scharf.
Geht ja.
<coughs> Ist aber lecker, ja. Okay, also ich denke, mit Reis geht's.
Ja.
Aber ja, ui.
ยังว่าเผ็ดเพิ่นว่าเมียก็ว่าเผ็ดยังว่าเพิ่นก็จะแม่นแกงอันแบบเฮ็ดอันเฮาซื้อไอ้ไอ้แกงสำเร็จเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วหั่นนะ
Mhm. Mhm.
ยังว่าข้าวก็หุงเรียบร้อยละ
Ja, nur in kleinen Dosen essen. <laughs>
ก็ <laughs> ยังว่าข้าวก็อันข้าวผสมกินดอกค่ะ เพราะว่าเอาแต่ข้าวขาวพัน นั้นก็เลยใส่ข้าวกล้อง
Ja, ja.
<laughs> ข้าวกล้องแดงข้าวกล้องยะกินเย็นนะ
Das geht natürlich.
<laughs>
Ja. So.
Dann habe ich Suppe, die nur äh, der Suppe vom wie heißt Tofu.
Ah, gut, ja, gerne.
เอาลืมเนี่ยอัดแล้วแล้วก็ลืม <laughs> อ่าตอนนี้เนาะจ้ะเนาะพาเพิ่นกินข้าวเที่ยงล่ะพอดีตอนนี้ก็เวลากะหกชั่วโมงกับเมืองไทยเฮาเนาะห่างกันเอาตอนนี้จ้าหวัดดีจ้า